เขาไม่ได้ทำงานเหมือนที่ทุกคนคิดนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะไปอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันกับเขามาเป็นเป็นเดือนนะครับ ทุกคน ใช่เป็นเดือน แล้วเขาก็เป็นคนดีจริง ๆ นะครับ ทุกคนบอกเลย แล้วเรื่อง เรื่องภายในบ้านใช่ไหมเรื่องภายในบ้านไม่สมควรออกมาพูดในโซเชียลมีเดียด้วยเนาะทุกคนมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของออสตินเองนะครับพ่อฉันก็อายุ ยี่สิบ ปีแล้วถ้าฉันอยากคบหาใครก็เป็นเรื่องส่วนตัวของออสตินนะครับ
เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่หลายคนกำลังพูดถึงใน ติ๊กต็อก สำหรับเรื่องราวของแฟนสาวของหนุ่มออสติน ลูกชายคนโตของนางบี หลังทั้งคู่มีการเปิดตัวว่าคบหาดูใจกัน ก็มีหลายคนเข้าไปติดตามฝ่ายหญิงเป็นจำนวนมาก ก่อนจะมีการแชร์พฤติกรรมของฝ่ายหญิง และมีการจับผิดเรื่องราวของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำเนียงการพูด ที่มีการพูดภาษาไทยและมีการพูดสำเนียงอีสานที่ค่อนข้างชัด แต่กลับบอกว่าตนเองเติบโตที่ประเทศฟินแลนด์ และไม่เคยมาที่ประเทศไทยเลยซึ่งประเด็นนี้ก็มีชาวเน็ตบางรายออกมาโต้แย้ง โดยบอกว่าจริงๆแล้วเธอเป็นคนสระแก้ว และเธอเคยอยู่ที่นี่มาก่อน นอกจากนี้ยังมีการถกเถียงกันเรื่องอาชีพและฐานะของเธออีกด้วย
หนูอยู่คนเดียวตั้งแต่อายุสิบสี่ อยู่บ้านคนเดียวตั้งแต่อายุสิบสี่ค่ะ ปัจจุบันหนูก็อยู่คนเดียวค่ะคือจริงๆหนูอยู่คนเดียวตั้งแต่อายุประมาณเก้า เก้าถึงสิบขวบค่ะ เพราะว่าแม่จะกลับมาบ้านแบบดึกมากแล้วคือแทบจะไม่ได้เจอเลยหลังจากเลิกเรียนเสร็จหนูก็จะไม่ค่อยได้เจอแม่ หนูโตมากับแม่นะคะ โตมากันแค่สองคนคือหนูกับแม่ แล้วหนูก็ไม่ค่อยได้เห็นแม่สักเท่าไหร่ค่ะเอ่อหนูก็ได้ทำกับข้าวเองได้เงินอยู่ในบนโต๊ะหนูก็จะไปซื้อกับข้าวของมาทำกินเอง ซึ่งตอนหนูอายุสิบสี่แม่ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย หนูก็ได้อยู่คนเดียว ในตระกูลของหนูอะค่ะ จะมีบางคนที่พูดอีสาน หนูก็เลยได้เรียนรู้อีสานมาตั้งแต่เด็กค่ะ แม่นเว้าอีสานได้ นี่เก่งมาก เว้าได้ เว้าได้จักหน่อย เว้าบ่คือ หนูพูดได้เก้าภาษาค่ะ หนูพูดภาษาไทย เกาหลี เอ่อ ฟิน อังกฤษ สวีเดน อินโดนีเซีย สเปน เอ่อ อะไรได้บ้างอะ หนูพูดอะไรไปละ หนูพูดได้เกือบเก้าภาษา ภาษาไทยใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น เอ่อ แบบว่าบางคำหนูก็จะพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าภาษาไทยมันมันแบบมันคือคำอะไร อย่างเช่นตอนนี้หนูติดขัดขัดเพราะว่าหนูพยายามคิดว่าภาษาไทยมันพูดคำว่าอะไร หนูงงกับตัวเองมาก สรุปคนไทยใช่ไหมคะ ก็คนไทยค่ะ หนูเกิดที่นี่ค่ะ หนูเกิดที่นี่ค่ะ คือถ้าหนูโชว์ใบเกิดหนูได้อะโดยที่ไม่โดนปลิวอะหนูหนูอยากโชว์มากเลย หนูเกิดที่นี่ เมืองนี้ แล้วก็ไม่มีการเดินทางไปประเทศไทยค่ะ คนไทยนี่แหละค่ะแต่เป็นลูกเสี้ยว เจอกับออสตินได้ยังไงคะ เออหนูไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าเขาคือใครตอนนั้นหนูทักไปใน story เขาว่า เธออยู่ไทยเหรอ ยังอยู่ไทยไหม หนูเขียนว่า Are you still in Thailand เขาก็ตอบว่าไม่ได้อยู่กลับไปออสเตรเลียแล้ว หนูก็เลยแบบอ๋อโอเค หลังจากนั้นก็คุยกันต่อเนื่องเลยค่ะ หนูทำงานที่บาร์ค่ะ อยู่ในไนท์คลับค่ะ เป็นผู้ดูแลในข้างในบาร์ค่ะ หมายถึงว่าแบบเวลามีไฟอยู่ในบาร์หนูก็จะเป็นคนเปลี่ยนไฟให้ตลอด แล้วก็คนทำ flyer กับพวกอีเวนต์ต่างๆ ค่ะ ตัวเองใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่มีดราม่าก็มีหลายคนเข้าไปถามความคิดเห็นของนางบี ซึ่งนางบีก็ตอบว่าเธอไม่มีปัญหาหากลูกชายจะมีแฟน แต่เธอขออยู่ในส่วนของเธอ และปล่อยให้ลูกได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง
แม่อยากให้พี่ออสตินมีแฟนไหม ฮะนางบีไม่ว่าหรอกค่ะ แต่อย่ามายุ่งกับแม่ ให้เป็นเรื่องของลูกไปค่ะ เนาะเขาอยากมีใครก็เป็นสิทธิ์ของเขาค่ะนางบีไม่ว่านะคะให้นางบีอยู่ในส่วนของนางบีไปแบบนั้น เนาะมือเจ้าค่ะให้นางบีก็ให้นางบีก็ได้ใช้ชีวิตของนางบี ให้เขาได้ได้เรียนรู้ชีวิตเขาค่ะมือเจ้าค่ะ ผิดถูกเดี๋ยวเขาก็จะได้เรียนรู้ชีวิตเขาเองนั่นแหละ ไม่มีใครสอนเขาได้หรอกค่ะ ยกเว้นประสบการณ์ในชีวิตของเขา ถ้าเขาจะเป็นแฟนกันก็ปล่อยให้เขาเป็นแฟนกันไปค่ะ แต่เขายังไม่ใช่สะใภ้นางบีนางบีต้องบอกก่อนนางบีต้องออกตัวก่อนนะคะ เพราะหนึ่งการที่จะเป็นสะใภ้นางบี ก็ต้องมีการตกแต่งมีการให้รับรู้ทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะคุณเจ้าค่ะ ตัวเขาเองก็ต้องยอมรับ ตัวแม่เองก็ต้องยอมรับ และทุกๆคนในครอบครัวก็ต้องยอมรับใช่ไหมล่ะคะคุณเจ้าขาถึงจะใช้คำนี้ได้
แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวดราม่าจะยังไม่จบ หลายคนยังคงโจมตีฝ่ายหญิงอย่างต่อเนื่อง จนนางบีต้องออกมาชี้แจงอีกครั้ง โดยเธอเล่าให้ฟังว่าแฟนสาวของออสตินนั้นเป็นใคร ตามที่เธอได้รับรู้มาจากปากของลูกชาย ก่อนจะวอนโซเชียลให้หยุดโจมตีฝ่ายหญิง
นางบีก็เลยมองว่า นางบีก็เลยนึกถึงในสิ่งที่นางบีได้รับรู้มา ในสิ่งที่ลูกพูดมา นางบีมองว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งคนหนึ่งค่ะ มีทั้งบ้าน มีทั้งรถ บ้านเขาอยู่ที่นู่นก็ตั้งสองหลัง Winter House อยู่บนภูเขาเขาก็มี มีบ้านอยู่ในตัวที่เมืองที่เขาอยู่อะไป renovate ให้คนเช่า รถสปอร์ต เขาก็มีค่ะ แม่เขาก็มีโรงแรมอยู่ที่ภูเก็ต ซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อคอนโดไว้ให้เขาอยู่ที่กรุงเทพด้วย จริงเท็จแค่ไหนนางบีไม่รู้ค่ะจนกว่าเราจะได้พิสูจน์ ลูกนางบีต่างหากที่ไม่สมกับเขา เพราะว่าเขาเก่งเขาเป็นผู้หญิงที่เก่ง ลูกของนางบีเป็นอะไรลูกของนางบียังไม่มีอะไรเลย ลูกของนางบียังไม่มีอะไรเลยค่ะ บ้านก็ยังอยู่กับแม่ รถก็ยังขับของแม่ เขามีรถสปอร์ตอยู่ที่นู่นเขาแค่ทำกุญแจรถหายเขาเลยไม่ได้ขับแค่นั้นเอง บ้านที่เขาไม่ได้อยู่เพราะเขารีโนเวทให้คนไปเช่า เขาก็เลยไม่ได้อยู่บ้านเขา เขาก็เลยออกมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ โรงแรมที่ภูเก็ตของแม่เขาเขาก็มี นางบีก็ให้ลูกถามไปประมาณสองสามอาทิตย์แล้วแต่ไม่รู้ว่าลูกถามหรือเปล่านางบีเองก็ไม่รู้เพราะว่านางบีก็อยากรู้ว่า โรงแรมมันชื่ออะไรเผื่อนางบีนางบีมีเพื่อนอยู่ภูเก็ตแล้วนางบีก็ไปภูเก็ตบ่อยเผื่อนางบีจะได้ไปอุดหนุนไปพักอันนี้เขาบอกแม่เหรอคะหรือบอกน้องออสตินเขาบอกออสติน ออสตินก็เลยมาพูดให้แม่ พูดให้ครอบครัวฟังเขายังจะซื้อตั๋วให้พี่ออสตินเลย
First class ด้วยนะ
เขายังจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้ออสติน แต่ว่าแม่เอ่อแต่ว่าคือ เขาจะซื้อตั๋วให้พี่ออส
บัตรหาย
ทีเนี้ยบัตรเครดิตพอวันที่จะซื้อนะคะวันที่เขาจะซื้อน่ะบัตรเครดิตเขาหาย ใช่ หมูเจ้า วันที่เขาจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้พี่ออสนะบัตรเครดิตเขาหายนะคะก็เลยไม่ได้ซื้อ ทีนี้เขาเขาจะเอาเงินเขาจะเอาเงินสดไปให้เพื่อนเขาซื้อให้ แต่เขาก็ไม่ว่างเขาทำงาน แม่ก็เลยบอกออสตินว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ซื้อให้เอง เขาเป็นผู้หญิงที่เก่งค่ะ เขาเป็นผู้หญิงที่เก่ง นั่นบีบอกเลย อยู่ด้วยตัวเองมาตั้งแต่เก้าขวบตั้งแต่สิบสี่ขวบนี่คือ เก่งมากนะ เก้าขวบสิบสี่ขวบมูเจ้ากับมูข่อยนะเฮ็ดอีหยังได้แน่พูดได้เก้าภาษานางบีไม่รู้ค่ะมูเจ้าขาว่าเขาพูดได้กี่ภาภาษานางบีไม่รู้ค่ะเรื่องนี้เขาบอกว่าแม่ไม่รู้ว่าแม่อยู่ที่ไหนนะคะ ฮะบ้าหรือเปล่าพวกแกไม่รู้ได้ไงเขายังบอกออสตินเลย ว่าแม่เขามีโรงแรมอยู่ที่ภูเก็ต โรงแรมอะไรนางบีบ่รู้ค่ะนางบีไม่รู้จริงๆว่าโรงแรมอะไร ถามอยู่ค่ะให้ลูกถามอยู่ ให้ลูกถามอยู่ให้ถามไปประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วค่ะแต่ยังไม่ได้คำตอบ เขาอาจจะยังไม่พร้อมตอบก็ได้ หรือลูกอาจจะยังไม่ถามเขาก็ได้
เขาไลฟ์บอกว่าจะมาไทยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาอาจจะมาหรือเปล่าก็เห็นออสเคยบอกอยู่ว่า แม่เขามีซื้อคอนโดซื้อรถให้ที่ไทยไม่ใช่เหรอ
เออ
เออก็เห็นออสบอกไว้
ก็ก็ ก็ ก็ออสตินตอนที่ก่อนที่ออสตินจะไปไงเขาก็บอกอยู่ว่าเขาบอกออสตินมาไม่ใช่แต่เขายังพูดให้พวกนักแก้วพวกน้าอังฟังเลยว่า แม่โอ ซื้อคอนโดซื้อรถอยู่ที่ไทยใช่ไหมที่
ใช่
เออช่างเขาเถอะเขาก็มีจริงแหละเขาถึงได้พูดน่ะที่เขาไม่ได้มาสิ้นเดือนไอ้เราก็ เออถ้าเกิดว่าลูกพร้อมที่จะให้เขามาหรือว่าลูกอยากจะพามาเปิดตัวกับครอบครัว ของแม่ตอนเอ่อเขาบอกตอนแรกเขาว่าจะมาพฤศจิกาแม่ก็ไม่ได้ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะมากมายเนาะกับพี่ออสตินกับนางบีนะคะ ก็คือเขาก็พูดมาแค่ประมาณหนึ่งแค่นั้นเองค่ะตอนแรก ที่ลูกกลับมาจากที่นู่นนะคะ เขาก็เลยบอกอ่า มาได้ประมาณสี่สามวันสี่วันนั่นแหละ แม่ก็ไม่ได้ถามอะไรเขาเยอะค่ะเพราะว่านางบีถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของลูก นะคะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกค่ะ นางบีก็เลยถามแล้วไงอ่ะลูกเขาออสก็เลยบอกว่า เขาจะมาอยู่ครับว่างั้นแม่ก็เลยอ่าโอเคโอเคเขามาตอนไหนมาสิ้นเดือน สิ้นเดือนพฤศจิกา หรือสิ้นเดือนตุลาประมาณนี้แหละ
ตอนแรกเห็นว่าจะมาสิ้นเดือนตุลา
สิ้นเดือนตุลาเนาะเออเออสิ้นเดือนตุลาสิ้นเดือนตุลาขอโทษทีค่ะเพราะว่าตอนที่ออสกลับมามันมามันเกิดแม่พอดีเขาเขาก็เลยเอ่อว่าจะมาแม่ก็เลยบอกว่าแม่มาก็มาแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ที่จะมาอืม ใช่
นะคะแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แม่ก็ไม่ได้ถามลึก เยอะแยะมากมายขนาดนั้น นะคะ เพราะว่านางบีก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกและทีเนี้ยเขาก็เลยมา พูดให้พวกน้าอังพวกให้น้าแก้วฟังนะคะ ว่า เขาจะมาและทีเนี้ยผ่านไปอีกสองสามวันมั้งอันนี้คือเขาก็พูดให้ฟังว่า เขาไม่ได้มาแล้วเพราะว่าเขาจะอยู่เรียนต่อให้มันจบระดับสูงสุดของที่นู่น นะคะ แล้วเขาก็ใกล้จะจบแล้วอีกแค่สามเดือนประมาณนั้นแหละ ก็จะเรียนจบแล้วก็ถ้าจบระดับสูงสุดถ้าเปรียบเทียบของเมืองไทยเราก็น่าจะปริญญาเอก ใช่ไหมล่ะ ก็แต่นางบีไม่รู้ว่าระดับสูงสุดของที่นู่นน่ะมันคือระดับไหนนางบีไม่รู้ แต่ว่าถ้าเป็นเปรียบเทียบของบ้านเราอย่างนี้นะคะระดับสูงสุดของบ้านเรา มันก็เป็นปริญญาเอกใช่ไหม หรือว่ากูก็ไม่รู้นะเว้ยกูจบแค่มสามกูบ่รู้นะว่ามัน ว่ามันคืออะไรนะคะมูเจ้าค่ะ ระดับสูงสุดคืออะไรอ่ะก็ก็เป็นปริญญาเอกอันนี้คือเท่าที่นางบีเข้าใจเพราะว่านางบีจบแค่มสามนางบีก็ไม่รู้นะคะ ลูกของนางบีมันมันก็ มันเด็กน้อย ลูกรักใครก็ปล่อยให้เขารักไปนั่นแหละ ให้เขาได้มีประสบการณ์ในชีวิตเนาะเมื่อเจ้าเนาะ บ่ได้ว่าค่ะ ไม่ได้ว่าเลยค่ะ ลูกจะต้องได้ใช้ชีวิตค่ะ ลูกจะต้องเรียนรู้ค่ะ
ไปล้างไปล้างอึไป
นะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เขาจะคบใครคบได้เลย นะคะ เขาจะคบคบใครคบได้เลยค่ะ นางบีไม่ได้ว่าค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสอนเขาเอง ลูกเพิ่งอายุแค่ยี่สิบ นะคะ ลูกเพิ่งอายุจะยี่สิบค่ะ เดี๋ยวเขาได้เรียนรู้นะคะ ทุกคน
เรื่องราวดราม่ายังคงหนักขึ้นเรื่อยๆ จนฝ่ายหญิงถึงขั้นลบคลิปทั้งหมดใน TikTok ก่อนจะโพสต์ถามโซเชียลว่าเธอทำอะไรผิด จนล่าสุดออสตินก็ได้ออกมาปกป้องแฟนสาว ชี้แจงเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ซึ่งก็จะพูด ถึงบางเรื่องที่ทุกคนเอาไปพูดใช่ไหมเหมือนเรื่องที่ งานเขาใช่ไหม เขาไม่ได้ทำงานเหมือนที่ทุกคนคิดนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะใช่ ออสก็ตอนออสไปอยู่กับเขาออสก็เห็นว่าเขาทำงานยังไงอะไรอย่างนั้น ไปประชุมกับเขาด้วยเขาก็พาออสไปทำงานด้วยแล้วก็ไปดูแล้วเรื่องที่ กุญแจรถเขาหายแล้วออสเห็นทุกคนไปโพสต์เรื่องนั้นเยอะมากเลยใช่ไหม จริงๆแล้วกุญแจเหมือนกระเป๋าเขาโดนขโมยคืนนั้นออสก็เห็นอยู่ในกล้องเนาะกล้องที่ทำงานเขามีคนขโมยกระเป๋าเขาไปถึงกุญแจเขาหายจริงๆนะครับคืนนั้น ใช่ หายจริงๆทั้งบัตรทั้งกุญแจหายจริงๆนะคืนนั้นนะครับ แล้วเรื่อง เรื่องภายในบ้านใช่ไหมเรื่องภายในบ้านไม่สมควร ออกมาพูดในโซเชียลมีเดียด้วยเนาะทุกคนมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของออสตินเองนะครับออสตินไม่อยากให้ทุกคนไปโพสต์อะไรอย่างนู้นอย่างนี้เนาะเพราะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของออสตินเองนะครับ ออสตินแค่อยากให้เรื่องนี้จบ ใช่เนาะทุกคน แล้วออสตินได้อยู่กับเขา ไปอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันกับเขามาเป็นเป็นเดือนนะครับทุกคน ใช่เป็นเดือน แล้วเขาก็เป็นคนดีจริงๆนะครับทุกคนบอกเลยอยู่ในไปอยู่กับเขาหนึ่งเดือนทุกวันใช้เวลาด้วยกันทุกวันนะครับ เออ ใช้เวลาด้วยกันทุกวัน แล้วออสตินก็ได้คุยกับพ่อแม่เขา ไม่ใช่พ่อออสตินได้คุยกับแม่เขานะครับทุกคนได้คุยกับแม่เขา แล้วได้คุยกับครอบครัวเขาด้วย ออสตินก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเนาะทุกคนคนดีครับเขาเป็นคนดี ไม่ว่าทุกคนจะเห็นอะไรบนโซเชียลก็ไม่ต้องไปเชื่อนะครับบางครั้งมันอาจจะไม่จริงคนแค่เอาไปพูดเฉยๆเนาะ มันอาจจะไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วออสตินอยากขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามา support ออสตินออสตินขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากเลย แล้วออสตินอยากขอบคุณทุกคนที่ support ออสตินตลอดตอนออสตินอยู่บนโซเชียลนะครับออสติน อยู่ทำ TikTok มา ได้ประมาณไม่รู้ยังไม่ถึงปีนะครับทุกคนประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วซึ่งคิดว่าเนาะ ใช่ยังไม่ถึงปีทำได้เจ็ดแปดเดือนแล้ว แต่ซินไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์นานหรอกทุกคนขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วซินก็จะออกไปนะครับ ขอขึ้นแป๊บเดียวแล้วซินก็จะออกไปแต่ซินอยากขอบคุณทุกคนมากเลยที่ เข้ามา support ออสตินนะครับเพราะซินก็อายุ ยี่สิบ ปีแล้วถ้าซินอยากคบหาใครก็เป็นเรื่องส่วนตัวของออสตินนะครับ ทุกคนที่ดูออสตินก็เป็นคนภายนอกพยายามดู ตอนซินทำคลิปวิดีโออะไรอย่างนั้นให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ เนาะ แต่ว่าเมื่อออสตินพูดนะครับทุกคน ออสตินจะไม่ทำโซเชียลมีเดียอีกแล้วนะครับแล้วออสตินอยากขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามา support ออสตินแต่ออสตินขอไปก่อนนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร เรามาคอยให้กำลังใจและเฝ้ามองความรักของทั้งคู่อยู่ห่างๆ ด้วยความเอ็นดูจะดีกว่านะคะ